ລຳໂພງ ລຳโพงบลูทูธ N N S ยี่ห้อมัน พลิกมาด้านหลังมีแนวสาก เป็นแผงพระอาทิตย์ ด้านข้างก็มีพอร์ต มีสวิตช์เปิด มีรูเสียบแฟลชไดรฟ์ ยู เอส บี ด้านหลังมันมีอันน่ะแผง แผงพระอาทิตย์สำหรับสาก ลำโพงบลูทูธรุ่นนี้คักอีหลี ข้อยก็สิมาลองเสียบสายอะแดปเตอร์เข้าเบิ่ง มันก็เปิดไว้อยู่เดะเนาะ เปิดไว้อยู่เลย มันบ่ดังท่านผู้ชม เสียบทางใดล่ะนี่ ทางนี้เนาะ ก็เห็นมีไฟแดงๆเข้าอยู่เดะล่ะ ถอดออกเบิ่งมันก็ยังแดงอยู่คือเก่า มันเป็นไฟบอกสถานะเวลาสาก บ่ว่าปิดเปิดมันก็ยังหุ่งอยู่คือเก่า สิมาแกะเบิ่งเลย ว่ามันเป็นหยังมันจั่งบ่หุ่ง ต้องได้แกะทางด้านหน้าเด้อท่านผู้ชม จำเป็นต้องวิว เพราะว่าคันบ่วิวนี่ย้านท่านผู้ชมเหงานอน เพราะว่าขั้นตอนการหันน็อตนี่โดนอีหลี สุดท้ายก็ไขมาจนได้ แต่ว่าสายมันอยากสั้น คิดว่ามีสองลำโพง ที่แท้มีลำโพงเดียว ก็บ่เว้ายาวหลายเรื่อง สิเอา สิเอาสายไฟเข้าแล้วก็สิวัดไฟเบิ่งเลย สิมาวัดไฟเลย วัดไฟทางเข้าก่อนหมู่เลย ได้ สี่จุดแปด โวลต์ แล้วก็มาวัดไฟที่สวิตช์ได้ เจ็ดจุดห้า มันน่าจะผ่านวงจรบูตอัพมาแล้ว บูตอัพมาเพื่อไปเลี้ยง ไอ ซี ขยาย ຢູ່ທີ່ຈ້ຳແບັດເຕີຣີໄດ້ ເຈັດຈຸດຫ້າ ກັບ ສາມຈຸດເຈັດ ກໍມາວັດເບິ່ງຢູ່ທີ່ ມາວັດເບິ່ງຢູ່ທີ່ຂັ້ວບວກຂອງ C filter ที่ ศูนย์ โวลต์ เปิดก่อน เปิดก่อนบ่เดียว แล้วก็ได้ เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดห้า โวลต์ ผ่านสวิตช์มา ไปเลี้ยง ไอ ซี ขยายเสียง ไอ ซี ขยายเสียงน่าจะอยู่ด้านลุ่ม วงจรนี้คือสิแม่นเป็นวงจรปิ้นสองหน้า ข้อยก็สิไขปิ้นทาง ทางลุ่มขึ้นมาเบิ่ง ไขขึ้นมากวดเบิ่งว่ามันเพอยู่บ่อนใดกันแน่ ทั้งๆที่มีไฟครบเป็นหยังมันจึงบ่ดัง สังเกตว่ามันมีรอย รอยจอดอยู่ที่ขา ไอ ซี ไอ ซี อันน่ะ ไอ ซี Regulate ห้า โวลต์ ก็สิต่อไฟเข้าแล้วก็สิมาวัดเบิ่ง ต่อกาวซะก่อน แต่ว่าอย่า อย่างงในท่านผู้ชม สายกาวมันเป็นสีแดง ญ้อนว่าซอกสายสีดำบ่เห็น ก็เลยเอาสายสีแดงมาใส่ ไฟเข้ามาได้ สี่ สี่จุดหก มาวัดเบิ่งไฟที่สวิตช์ได้ แปดจุดแปด มาวัดที่ขา ขาเอาของ ของ ไอ ซี Regulate มัน มันจะบ่คงที่สังเกตเบิ่ง แต่ว่าขา ขาที่สามนั้นมันจะคงที่ ขากลางนั้นไฟบ่นิ่ง ไฟยับอยู่ตลอดเวลา ลองเอามือแตะเบิ่งขยายมันดังเลยท่านผู้ชม ดังตืดๆตืดๆอยู่ แสดงว่าขยายเสียงยังดีอยู่ แต่ว่ามันผิดปกติอยู่ที่ไฟไปเลี้ยง ไอ ซี Control ที่อยู่ ที่อยู่ทางเบื้องซ้ายมือนี่นะ ลองเอาเมมเสียบใส่เบิ่ง ວ່າມັນຊິເປັນຈັ່ງໃດ ຈາກນັ້ນກໍວັດໄຟເບິ່ງ ປາກົດວ່າໄຟຕົກຫຼັງຈາກສຽບເມມ memory ເຂົ້າໄປ ໄຟຢູ່ທີ່ຂາອອກຂອງ ไอ ซี Regulate ເຫຼືອພຽງແຕ່ ສອງຈຸດເຈັດ ແຕ່ວ່າຂາຂາເຂົ້າຍັງກໍຍັງຫຼາຍຢູ່ຄືເກົ່າ ເຈັດຈຸດແປດ ຂ້ອຍວ່າ ไอ ซี Regulate ຕົວນີ້ເພລະ ແລ້ວຂ້ອຍກໍໄປຊອກຕົວໃໝ່ມາໃສ່ ເບີມັນ A M S ໜຶ່ງໜຶ່ງໜຶ່ງເຈັດ ຫ້າໂວນ ຕົວເກົ່ານີ້ຂ້ອຍຊິຈູດຖິ້ມເລີຍ ກໍຕ້ອງໄດ້ລົງຕະກົ່ວກ່ອນແຫຼະທ່ານຜູ້ຊົມ ຖ້າບໍ່ລົງຕະກົ່ວກ່ອນນີ້ຈູດຍາກ ເພາະວ່າຕະກົ່ວເກົ່າມັນຈະແຂງ ຈູດຖິ້ມເລີຍ ຈາກນັ້ນກໍໃສ່ຕົວໃໝ່ ຕ້ອງແປໄວ້ຊະກ່ອນ ແປໄວ້ແລ້ວກໍເອົາປາຍປາຍຄ້ອນຈອດຈີ້ໄວ້ກ່ອນໜ້ອຍໜຶ່ງ ແນເຄິ່ງໆ ແລ້ວກໍເອົາປາຍຄ້ອນຈອດຈີ້ ຈີ້ພໍໃຫ້ມັນຕິດໜ້ອຍດຽວ ຈາກນັ້ນຈຶ່ງລົງຕະກົ່ວ ຕ້ອງໃຊ້ຄວາມພະຍາຍາມແດ່ ຈາກນັ້ນກໍອະນາໄມ ອະນາໄມບໍ່ໃຫ້ມັນເປື້ອນ ມັນຈັ່ງຮັບປະກັນໃຫ້ລູກຄ້າ ແລ້ວກໍສຽບລອງເບິ່ງ ວັດໄຟ ວັດໄຟຢູ່ທີ່ຂາອອກມັນເປັນຈັ່ງໃດ ມັນບໍ່ມີໄຟເນາະ ເປີດເບິ່ງກ່ອນ
Bluetooth mode.
ພໍແຕ່ເປີດບລູທູດກໍດັງທັນທີເລີຍ ດັງກໍຊິວັດໄຟເບິ່ງຂາອອກ ໄດ້ ສີ່ຈຸດເກົ້າ ໂວນ ໄຟນິ່ງທ່ານຜູ້ຊົມ ຂາຂາເຂົ້າແມ່ນ ເຈັດຈຸດແປດ ຂາຂາອອກຂາກາງແມ່ນໄດ້ ສີ່ຈຸດເກົ້າ ຖືວ່າປົກກະຕິ ຍ້ອນ ไอ ซี Regulate ຕົວດຽວນີ້ຕາຍ ແລ້ວລະຂ້ອຍກໍຊິປະກອບເລີຍ ເພາະວ່າມັນດັງແລ້ວເດ້ ຫຼັງຈາກປະກອບແລ້ວກໍຊິມາເປີດເບິ່ງ
Bluetooth mode.
ສັງເກດວ່າໄຟແດງຈະຫາຍໄປລະ ມັນ ມັນຈະຂຶ້ນບລູທູດແລ້ວກໍມີໄຟກະພິບ ໄຟກະພິບສີ ສີຟ້າ ແລ້ວກໍສຽບເມມເຂົ້າໄປຟັງເລີຍ ພໍໄດ້ສຽບປຸບກໍດັງປັບ ກໍຖືວ່າຮຽບຮ້ອຍເນາະທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ.